ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เรามีเรื่องต้องบอกว่าเรื่องใหญ่มากๆ ในวงการเทคโนโลยีมาคุยกัน นั่นก็คือการที่ Alphabet บริษัทแม่ของ Google เนี่ยมูลค่าตลาดทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา แซงหน้า Apple ขึ้นไปเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโลกได้สำเร็จ ก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการมาก แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยนะคะ ที่เราจะมาถกกันวันนี้ก็คือ การทะยานขึ้นไปแตะตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนความแข็งแกร่งที่ยั่งยืนของ Google ในสมรภูมิ AI จริง ๆ หรือว่าเป็นแค่ภาวะกระทิงของตลาดที่กำลังตื่นเต้นกับข่าวดีระยะสั้น จนอาจจะมองข้ามความเสี่ยงใหญ่ที่ซ่อนอยู่กันแน่
ใช่เลยครับ ซึ่งโจทย์ของเราวันนี้ก็คือ ในฝั่งผมเนี่ย ผมจะนำเสนอในมุมที่ว่า การประเมินมูลค่านี้มันสมเหตุสมผลแล้ว แล้วก็เป็นการยอมรับถึงความเป็นผู้นำด้าน AI ที่แท้จริงของ Google ซึ่งคู่แข่งตามได้ยากมาก
ส่วนตัวดิฉันก็จะมาชวนมองในอีกมุมหนึ่งค่ะ ว่า หรือว่าความสำเร็จที่เราเห็นกันอยู่นี่ มันอาจจะเปราะบางกว่าที่เราคิด แล้วตลาดก็อาจจะกำลังแบบว่าอิ่มเอมใจกับความสำเร็จเฉพาะหน้าจนลืมมองไปถึงความท้าทายเชิงโครงสร้างที่กำลังก่อตัวขึ้นแบบเงียบๆก็ได้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในมุมของผมนะ ตัวเลข 4 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าโชคช่วยเลย แต่มันคือผลลัพธ์ของการลงทุนและพัฒนาด้าน AI มายาวนาน น่าจะนับ 10 ปีของ Google เลย จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ตลาดมั่นใจก็คือการที่ Apple ตัดสินใจเลือกใช้ Google Gemini AI เป็นแกนหลักให้กับซีรีส์รุ่นใหม่ นี่ไม่ใช่แค่ดีลธุรกิจธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเขาเรียกว่ารับรองหรือว่า validation ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จะนึกออกเลยว่า AI Stack ของ Google ทั้งระบบตั้งแต่ตัวโมเดลภาษาชิป TPU ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนมาตรฐานหลักของวงการไปแล้ว คำวิจารณ์ที่เคยมีในช่วงปี 2023 2024 ว่า Google เป็นผู้ตามในเกม AI เนี่ย คือถูกลบล้างไปหมดเลย และการที่หุ้นพุ่งขึ้นมา 65%ในปีที่แล้ว ก็คือเครื่องยืนยันเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ประเด็นเรื่องดีลกับ Apple นี่น่าสนใจมากค่ะ ดิฉันเห็นด้วยเลยว่าเป็นตัวจุดพลุสำคัญจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ดิฉันกลับมองว่านั่นล่ะค่ะ คือจุดที่เปราะบางที่สุดของ Google ในตอนนี้เลย ความสำเร็จทั้งหมดนี้มันพึ่งพิงอยู่กับลูกค้ารายใหญ่ยักษ์เพียงรายเดียวมากเกินไป ซึ่งในทางกลยุทธ์แล้วมันคือความเสี่ยงมหาศาลเลยนะ ลองนึกภาพดูสิคะว่าถ้าในอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้า Apple พัฒนา AI ของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จ หรืออาจจะมีผู้เล่นรายอื่นที่เสนอทางเลือกที่ดีกว่าหรือถูกกว่าเข้ามา สถานการณ์ของ Google ก็อาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ทันทีเลย ตลาดอาจจะกำลังแบบเคลิบเคลิ้มกับข่าวดีในปัจจุบันจนลืมประเมินความเสี่ยงข้อนี้ไปนะคะ แล้วนี่ยังไม่รวมถึงการแข่งขันในสมรภูมิอื่นที่ก็ดุเดือดไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเรื่องฮาร์ดแวร์ ซึ่งแม้ Google จะมี TPU ของตัวเอง แต่คู่แข่งอย่าง NVIDIA หรือแม้แต่ OpenAI ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเลย การจะบอกว่าเราเห็นผู้ชนะที่ชัดเจนแล้วในตอนนี้ ดิฉันว่ามันยังเร็วเกินไปมากค่ะ
ประเด็นเรื่องการพึ่งพา Apple นี่น่าสนใจมากครับ แต่ผมอยากให้มองในอีกมุมหนึ่งที่คุณบอกว่ามันคือจุดเปราะบางเนี่ย ผมกลับมองว่ามันคือการสร้างคูเมืองหรือ moat ทางธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุดเลยด้วยซ้ำ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การขายซอฟต์แวร์ แต่มันคือการฝังเทคโนโลยีของ Google เข้าไปในแกนกลางของระบบนิเวศผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง iOS แล้วก็อุปกรณ์ของ Apple ทั้งหมดเลย
แต่ว่าคูเมืองที่ว่าเนี่ยมันจะแข็งแกร่งจริง ๆ เหรอคะ ในเมื่อ คือ Apple ก็เป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ Google ในหลาย ๆ ด้านเลยนะ การให้คู่แข่งเข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของเรามันไม่เหมือนกับ ยื่นดาบให้ศัตรูเหรอคะ
ครับครับ เข้าใจความกังวลนั้นเลยครับ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น การจะเปลี่ยนแกนหลักของ AI ที่ฝังลึกอยู่ในผลิตภัณฑ์อย่าง Siri ในอนาคต คือมันไม่ใช่แค่การสลับปลั๊กง่ายๆนะครับ มันต้องใช้เวลาพัฒนาแล้วก็ทดสอบเป็นปีๆ ในระหว่างนั้น Google ก็จะยิ่งพัฒนา Gemini ให้ฉลาดขึ้นล้ำหน้าไปอีก จนการเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นกลายเป็นทางเลือกที่ไม่สมเหตุสมผล หรือไม่คุ้มค่าที่จะทำ นี่คือการผนวกตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานของคู่แข่ง ทำให้คู่แข่งต้องพึ่งพาเรามากขึ้นเรื่อยๆ มันคือเกมยาวที่ Google วางเอาไว้ครับ
ดิฉันว่านั่นคือดาบสองคมอย่างแท้จริงเลยนะคะ การให้คู่แข่งที่ทั้งเก่งและรวยอย่าง Apple ได้เข้ามาคลุกคลีกับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของเราทุกวัน มันก็เหมือนกับการเปิดคอร์สสอนพิเศษให้เขาเลยใช่ไหมคะ Apple มีทรัพยากร มีวิศวกรระดับโลก พวกเขาไม่ได้แค่นั่งใช้ Gemini เฉยๆ แน่นอน แต่กำลังเรียนรู้แล้วก็แกะรอยทุกอย่างเพื่อสร้างโมเดลของตัวเองขึ้นมาแข่งในอนาคต วันที่พวกเขาทำสำเร็จ Google อาจจะสูญเสียลูกค้ารายใหญ่ที่สุดไปในพริบตา นี่คือความเสี่ยงที่มูลค่า 4 ล้านล้านดอลลาร์อาจจะยังไม่ได้สะท้อนเข้าไปอย่างเต็มที่ค่ะ
ผมคิดว่าคุณอาจจะประเมินความได้เปรียบเชิงโครงสร้างของ Google ต่ำเกินไปหน่อย โดยเฉพาะในสงครามฮาร์ดแวร์ที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่ ข้อได้เปรียบที่แท้จริงของ Google คือสิ่งที่เรียกว่า vertical integrations หรือการบูรณาการในแนวดิ่งครับ
อ๋อ คำว่า vertical integration นี่ช่วยขยายความให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันสร้างความได้เปรียบที่จับต้องได้ยังไง
การสร้างซอฟต์แวร์โมเดลภาษาอย่าง Gemini ไปจนถึงการมีแพลตฟอร์มคลาวด์ที่ให้บริการเองทั้งหมดทำให้สามารถปรับแต่งทุกอย่างให้ทำงานร่วมกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งคู่แข่งที่ทำแค่ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวอย่าง NVIDIA เนี่ยไม่สามารถทำได้ครับ การลดการพึ่งพา NVIDIA คือกุญแจสำคัญในการควบคุมทั้งต้นทุนและทิศทางนวัตกรรมของตัวเองในระยะยาว Google ไม่ได้แค่สร้างชิป แต่กำลังสร้างระบบนิเวศ AI ที่สมบูรณ์แบบและทำงานสอดประสานกันอย่างที่ไม่มีใครทำได้
โอเคค่ะ ประเด็นเรื่อง vertical integration นี่ก็น่าสนใจ แต่ขอถามตรงๆเลยนะคะว่า การปรับแต่งที่ซับซ้อนของ Google เนี่ย มันจะยังมีความหมายอะไรในเมื่อข้อมูลล่าสุดจากงาน CES 2026 มันบอกเราว่า NVIDIA เพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์ม Vera Rubin ซึ่งไม่เพียงแต่ฝึกฝน AI ได้เร็วกว่าเดิม 5 เท่า แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันลดต้นทุนการอนุมานหรือ inference cost ลงได้ถึง 10 เท่า
ซึ่งนั่นก็น่าทึ่งมาก ผมยอมรับ
ใช่ค่ะ และนี่คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยนะ การลดต้นทุนลง 10 เท่า มันจะปลดล็อกให้แอปพลิเคชัน AI แบบ Real Time สามารถใช้งานได้ในวงกว้าง ด้วยต้นทุนที่ถูกลงมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยเขียนโค้ด การวินิจฉัยทางการแพทย์แบบทันที หรือ call center อัตโนมัติที่ตอบสนองได้เหมือนมนุษย์จริง ๆ คำถามของดิฉันคือ ตลาดจะยังแคร์เรื่อง integration ที่ซับซ้อนของ Google อยู่จริงหรอคะ ในเมื่อมีทางเลือกที่ถูกกว่าอย่างมหาศาลรออยู่ NVIDIA กำลังจะส่งมอบพลังประมวลผลราคาถูกนี้ ให้กับผู้ให้บริการคลาวด์ทุกราย ทั้ง AWS Azure และแม้แต่ Google Cloud เองในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ มันจะทำให้ความได้เปรียบด้านฮาร์ดแวร์ของ Google ลดน้อยลงไปมากเลยนะคะ เพราะทุกคนจะเข้าถึงพลังนี้ได้เหมือนกันหมด
นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ แต่พลังการประมวลผลราคาถูกอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ คุณต้องมีอีก 2 อย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ ข้อมูลและโมเดลที่ดีที่สุด และนี่คือจุดที่ Google ยังคงมีคูเมืองที่ลึกที่สุดอยู่ดีครับ ลองนึกภาพข้อมูลมหาศาลที่ไหลเข้ามาทุกวินาทีจาก Search YouTube Android Maps ข้อมูลเหล่านี้คือวัตถุดิบชั้นเลิศในการฝึกฝนโมเดล AI ให้ฉลาดกว่าใคร ไม่มีใครในโลกมีข้อมูลที่ทั้งกว้างและลึกเท่านี้อีกแล้ว การมี TPU ที่ปรับแต่งมาโดยเฉพาะเพื่อทำงานกับข้อมูลและโมเดลของตัวเองทำให้ Google สามารถสร้าง AI รุ่นต่อไปที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ในขณะที่ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่าการใช้ฮาร์ดแวร์สำเร็จรูปจากข้างนอกครับ มันคือสมการที่ลงตัวระหว่างฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และข้อมูลที่คู่แข่งยากจะเลียนแบบได้
แต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคูเมืองเรื่องข้อมูลเนี่ยมันจะยั่งยืนตลอดไปหรือเปล่า เพราะคือภูมิทัศน์การแข่งขันมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง คุณดูอย่างโครงการ Stargate ของ OpenAI สิคะ พวกเขาร่วมมือกับ SoftBank ทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อสร้าง Data Center ขนาด 1.2 กิกะวัตต์ของตัวเองในเท็กซัส โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด นี่มันไม่ใช่แค่การสร้าง Data Center ธรรมดานะคะ
อืม
คุณกำลังจะบอกว่านี่คือสัญญาณของ การแยกตัวเป็นอิสระใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ผู้เล่น AI ชั้นนำกำลังพยายามเป็นอิสระจากผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ ซึ่งรวมถึง Google Cloud ด้วย เพื่อควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ทั้งต้นทุนพลังงาน ความมั่นคงด้านโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็เส้นทางนวัตกรรมของตัวเอง นี่คือภัยคุกคามโดยตรงต่อโมเดลธุรกิจคลาวด์ของ Google ในระยะยาวเลยนะ การแข่งขันในอนาคต มันจะไม่ได้มีแค่เรื่องว่า ใครมีโมเดลที่ดีที่สุด หรือใครมีข้อมูลเยอะที่สุด แต่มันคือการแข่งขันเพื่อควบคุมห่วงโซ่คุณค่าทั้งหมด การที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง OpenAI เริ่มสร้างอาณาจักรของตัวเองแบบนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณว่า พวกเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าเช่าบ้านให้ Google Cloud ตลอดไปแน่ ๆ
ผมเข้าใจมุมมองนั้นครับ แต่การสร้าง Data Center ระดับ Stargate มันใช้ทั้งเงินทุนและเวลามหาศาลนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็จะทำตามได้ง่าย ๆ ในขณะที่ OpenAI กำลังสร้างบ้านของตัวเอง Google ก็มีบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว และเพาะขยายได้ทันทีทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ และอย่าลืมว่าข้อมูลใหม่ๆยังคงไหลเข้าสู่ระบบนิเวศของ Google ทุกวัน ทำให้โมเดลของพวกเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การที่คู่แข่งจะสร้างทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์เพื่อไล่ตามไม่ทัน ผมว่ามันเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงมาก และในระหว่างนั้น Google ก็จะยิ่งทิ้งห่างออกไปอีก
อาจจะจริงค่ะว่ามันไม่ง่าย แต่แนวโน้มมันชัดเจน เมื่อผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในเกม AI อย่าง OpenAI เลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ มันก็เป็นการส่งสัญญาณให้คนอื่นเห็นว่าการพึ่งพาผู้บริการคลาวด์อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในระยะยาว มันอาจจะเริ่มจาก OpenAI แต่ต่อไปอาจจะเป็นบริษัทอื่น ๆ ที่พัฒนา AI เฉพาะทางของตัวเองก็ได้ พวกเขาอาจจะรวมตัวกันสร้างโครงสร้างพื้นฐานของตัวเอง หรือหันไปใช้ผู้บริการรายย่อยที่มีความยืดหยุ่นกว่า มันเป็นการสั่นคลอนสมมติฐานที่ว่าผู้บริการคลาวด์รายใหญ่ 3 เจ้า จะเป็นผู้กุมชะตากรรมของวงการ AI ตลอดไป ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ตลาดอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอสรุปในมุมของผมแบบนี้นะครับ คือผมยังคงเชื่อมั่นว่ามูลค่า 4 ล้านล้านดอลลาร์ของ Alphabet เนี่ย มันสะท้อนความจริงใหม่ที่เกิดขึ้นแล้ว นั่นคือ AI ของ Google ไม่ได้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์อีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไปแล้ว ดีลกับ Apple เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งเชิงลึกที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ทั้งในด้านโมเดลที่ฉลาดที่สุด ข้อมูลที่ไม่มีใครเทียบได้ และฮาร์ดแวร์ที่บูรณาการกันอย่างสมบูรณ์แบบ ตลาดได้ประเมินปัจจัยเหล่านี้อย่างถูกต้องแล้ว และการเติบโตนี้มีรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนครับ
ส่วนดิฉันขอสรุปในมุมที่ต่างออกไปค่ะ แม้ความสำเร็จของ Google ในวันนี้จะคือมันน่าประทับใจมากปฏิเสธไม่ได้เลย แต่ดิฉันมองว่าสมรภูมิ AI มันยัง มันยังผันผวนสูงมากแล้วก็เร็วไปที่จะประกาศผู้ชนะค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่ดิฉันกล่าวถึงทั้งการพึ่งพิงคู่แข่งรายใหญ่อย่าง Apple การแข่งขันด้านฮาร์ดแวร์ที่ดุเดือดจาก NVIDIA ซึ่งกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนสมการทางเศรษฐศาสตร์ของทั้งวงการ และที่สำคัญคือแนวโน้มที่ผู้เล่นรายสำคัญอย่าง OpenAI กำลังพยายามสร้างระบบนิเวศของตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพา ล้วนเป็นเมฆหมอกที่บดบังอนาคตอยู่ และต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ความสำเร็จในวันนี้จึงยังไม่ได้เป็นหลักประกันถึงชัยชนะที่ยั่งยืนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
การคุยกันวันนี้ก็แสดงเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า โห ตลาด AI นี่มันซับซ้อนแล้วก็มีพลวัตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ มีหลายปัจจัยมากที่ต้องพิจารณาประกอบกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วการที่เราได้มามองจากหลาย ๆ มุมแบบเนี้ย มันก็สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันยังมีอีกหลายมิติให้เราสามารถนำมาวิเคราะห์กันต่อได้อีกในอนาคตค่ะ